สวัสดีครับคุณผู้ชมครับก่อนจะไปรับชมวิดีโอของเรานะครับก็กดติดตามช่องคุณยุ้ย Channel กันก่อนแล้วกันนะครับถ้าหากว่าคุณผู้ชมไม่อยากพลาดสิ่งดีๆที่เรามอบให้นะครับและคุณก็ไม่ควรพลาดช่องคุณยุ้ย Channel นะครับ สวัสดีครับคุณผู้ชมครับก็เจอกับเราอีกแล้วนะครับกับช่อง วาไรตี้ Channel นะครับก็ วันนี้นะฮะก็จะมาดูเสือชะนีเก้งนะครับจับประเด็นเสือชะนีเก้งก่อนจะ ตอนจบนะครับ EP ที่2นะครับก็ ต้องถือว่า อาจจะเพิ่มตอนนิดนึงนะครับก่อนจะดูเสือชะนีเก้งตอนจบเราก็ต้องมาดู EP ที่เท่าไหร่อ่ะจำไม่ได้เหมือนกันเอาเป็นว่าศุกร์นี้แล้วกันศุกร์นี้นะฮะจะมีอะไร เพิ่มขึ้นนะครับก็ต้องรอดูนะฮะเอาละครับเราก็ต้องย้อนกลับไปของเมื่อสัปดาห์ที่แล้วก่อนแล้วกันนะครับ แต่หลายคนก็น่าจะทราบนะครับว่าเจ๊ออยเนี่ยติดหนี้20ล้าน เพราะเลขาส่วนตัวที่ ไว้ใจนักไว้ใจหนาเนี่ย โกงเงินบริษัทไปนะครับแต่ตอนนี้ก็ยัง น่าจะยังตามจับตัวไม่ได้นะครับโอเค จนกระทั่งเจ๊ออยเนี่ยเกือบจะไม่ได้ฆ่าตัวตายหรอกผมก็เดามั่วเลยว่าจะฆ่าตัวตายที่ไหนได้เจ๊ออยเนี่ยคุยบลูทูธนะฮะคุยโทรศัพท์ผ่านบลูทูธเพื่อจะติดต่อลูกค้าเพื่อขายกระเป๋านะฮะเพื่อเอาเงินไปจ่ายหนี้สินทั้งหมดนะครับ โอเคเราก็สรุปเพียงเท่านี้นะเอาละครับเราก็มาจับประเด็นช่วง EP ล่าสุดก็คือศุกร์นี้ที่เราจะได้ดูกันวันศุกร์นี้นะครับ เจ๊ออยเนี่ย บอกว่าจะชวนไปเที่ยวหรืออะไรเห็นจำไม่ได้เหมือนกัน เราว่าทุกคน ไม่ต้องห่วงเดี๋ยวจะจ่ายทุกอย่างให้ แล้วเหมือนจะไปอยู่อีกห้องห้องหนึ่งตั้มกับเอิงเอยอะครับ และเจ๊ออยบอกว่าเดี๋ยวจะ ยังไงอะคิดวางแผนให้เจ๊ออย อะไรนะเจ๊ออยกับ ไม่ใช่ขออภัย ตั้มกับเอิงเอยเนี่ยมีอะไรกัน นะฮะคือมันยังไงอะไรยังไงคือ อยากเห็นตั้มมีความสุขอะไรอย่างนี้เหรออันนี้ไม่รู้นะอันนี้เดามั่วนะอยากเห็นตั้มมีความสุขกับคนที่ตัวเองรักเนี่ยเหรอหรือยังไงนะฮะ แล้ว มันมีฉากหนึ่งที่ฟินมากเลยคือจะจูบกันแล้วคืออันนี้อาจจะได้เสียกันแล้วหรือว่า จูบกันหรืออันนี้มั่วไปเลยก็คือมีคนเคาะประตูมาเคาะประตูอ่ะก็คือไม่ได้จูบกันอะไรอย่างเงี้ยอันนี้เป็นไปได้เพราะว่าส่วนใหญ่ละครแม่งจะเป็นอย่างนี้ทุกเรื่องอ่ะนะครับ อันนี้เดานะ และอีกประเด็นหนึ่งนะครับ ลีหรือแฟนปัจจุบันของเจ๊ออยเนี่ย เอาเงินมาให้2 ล้านกว่าบาท2 ล้าน 2 แสน 2 ล้านเนาะมาจ่ายให้ เป็นเช็คเงินสด นะครับ แล้วเจ๊ออยเนี่ยก็บอกเลิกลีไปเพราะอะไรอันนี้เราก็ต้องมาดูกันอีกแล้วครับหรือว่าเป็นเพราะแม่ของ ลีเนี่ยมากดดันเจ๊ออยหรือเปล่า ทำให้เจ๊ออยแบบหมดกำลังใจอ่ะไอ้เหี้ยกูเลิกดีกว่านี่หรือเปล่านะฮะ แล้วลีจะทำยังไงอันนี้ก็ต้องเดากันอีกนะครับก็ เป็นยังไงอะไรยังไงก็ต้องดูกันต่อไปนะครับทุกคนมีความคิดเห็นอย่างไรนะครับก็คอมเมนต์ในใต้ล่างคลิปหรือใน stream สดได้เลยนะครับโอเคนะฮะก็ เราก็จะมาจับประเด็นเสือชะนีเก้งมันจะประมาณนี้นะครับติดตามรับชมเสือชะนีเก้งได้นะฮะทุกวันศุกร์นะครับเวลา สามทุ่มสี่สิบห้า นาทีนะครับคาดว่าเหลืออีก2ตอนสุดท้ายละตอนศุกร์นี้แล้วก็อีกสัปดาห์หน้าก็คือตอนสุดท้ายแล้วเราก็จะมาพูดคุยกันเหมือนเดิมแหละครับว่าจะเป็นยังไงนะครับ และสิ่งที่เราเดากันไว้ตลอดมานะครับว่าชีต้าจะกลับมาเซอร์ไพรส์ในตอนสุดท้ายหรือเปล่าอันนี้เราต้อง <coughs> ขออภัยครับเราต้องมาดูกันนะครับว่า ชีต้า จะมาหรือเปล่านั่นแหละครับ เราก็ต้องมาดูกันนะครับโอเค เดี๋ยวผมจะมาชี้แจงอะไรนิดนึงนะฮะก็คือ ผมจะมาพาคุณผู้ชมเขาดาวนะครับพาคุณผู้ชมเขาดาวคือ เขาดาวออนไลน์นะครับก็คือผมจะขอเปลี่ยนเวลาลงคลิปนิดนึงคือเป็น ห้าทุ่มห้าสิบเก้า นาทีแล้วกันนะครับก็คือมันอาจจะอีกกี่นาทีก็อีกไม่กี่นาทีก็เที่ยงคืนละ เราก็จะได้ไฮแม็กในตอนเที่ยงคืนเลยก็ ทุกคนจะได้ร่วมเขาดาวไปด้วยกันนะครับถ้าหากว่าเรา ทำคลิปลงคลิปไปเลยเร็วเร็วกว่านี้ประมาณ10 นาทีเนี่ย คาดว่ามันยังไม่ถึงเที่ยงคืนน่ะ ผมว่าเอาช่วงเวลา ห้าทุ่มห้าสิบเก้า เนี่ย พอมันปล่อย stream ปุ๊บเนี่ยมันก็เข้าสู่เที่ยงคืนพอดีนะฮะมันก็จะประมาณนี้โอเคครับเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ คลิปหน้าเราจะมีอะไรพิเศษนะครับก็เจอกันใหม่คลิปหน้าเลยนะครับ พูดถึงคลิปหน้าเลยแล้วกันผมขอแจ้งประชาสัมพันธ์เลยแล้วกันนะครับโอเควันที่25ธันวาคมนี้นะครับหลายๆคนน่าจะเห็นผม ปล่อยไว้แล้วนะครับก็คือ อัลบั้มคุณยุ้ย Channel Christmas Day ชุดที่2นะครับรวมฮิตเพลงของคุณยุ้ย Channel ตลอดปีที่ผ่านมานะครับว่าจะมีเพลงอะไรบ้าง6เพลงเหมือนเดิมนะครับแต่ว่าครั้งนี้ผมไม่ได้บอกชื่อเพลงนะขอโทษด้วยนะครับโอเคก็จะประมาณนี้นะฮะเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับอย่าลืมนะครับกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับเพื่อไม่พลาดคลิปของเราเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ